สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่นำเสนอความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราทั้งในและต่างประเทศซึ่ง นำเสนอราคาเหรียญที่มีมูลค่าสูงมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก็หวังว่า ความรู้ ที่ได้จากทางช่องนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งทางทีมงานของเราก็ไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีเหรียญต่างประเทศนะครับมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่ามีรูปแบบอย่างไรนะครับมูลค่าเท่าไหร่นะครับ แน่นอนสำหรับวันนี้ก็จะมีราคาเหรียญที่มีมูลค่าหลักหลายล้านนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านใดไปพบเจอเหรียญดังกล่าวที่ไหนก็จะเป็นแนวทางในการเก็บสะสมหรือเพิ่มมูลค่า ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ในช่วงแรกเราก็จะมีเหรียญของต่างประเทศมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1986 นะครับสำหรับเหรียญที่ท่านได้ชมกันอยู่นี้นะครับราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ ก็อยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับหากสภาพเหรียญมีความสวยงามนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็มีการใช้งานแล้วนะครับสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ เหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1986 นะครับ เป็น เหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเหรียญก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ชื่นชอบในเสน่ห์ของเหรียญนะครับทั้งในและต่างประเทศ ก็ เก็บสะสม ได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็มีขนาดกลางนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้รูปแบบก็ มีความสวยงามแตกต่างในแต่ละประเทศนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับอันนี้เหรียญก็มีสภาพการใช้งานแล้วนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หลัก ร้อยต้นๆนะครับยังไม่สูงมากนักถ้าเหรียญมีความสภาพใหม่ๆนะครับยังไม่ผ่านการใช้งาน แต่เหรียญนี้ก็ราคาไม่สูงนะครับราคา ประมาณยังไม่ถึงร้อยนะครับเพราะมันมีผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้เหรียญก็มีการใช้งาน มีความเก่านะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ยังเก็บสะสมได้อยู่นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญ แต่เป็นเหรียญขนาดเล็ก ราคายังไม่สูงมากนะครับ ราคายังไม่สูงมากนัก เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1980 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 1980 นะครับ เรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ปี 1878 นะครับปีคริสตศักราช 1878 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่ง ราคาที่มีการ ซื้อขายกันหรือประกาศขายกันก็จะอยู่ที่ราคา 34,705,334 บาท 21 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเน้นย้ำนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวมูลค่าสูงถึง34 ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่าน ได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้ราคาก็ สูงเช่นกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้อยู่ที่ 34,531,824 บาท 81 สตางค์นะครับ ราคาโดยประมาณนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปพบเจอที่ไหน สามารถ เก็บสะสมไว้ได้นะครับราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากมีมูลค่าสูงมีการผลิตมาน้อยนะครับซึ่ง ก็ หวังว่า จะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป เป็นเหรียญของ ปี 1998 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 1998 ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง ยังเก็บสะสมได้อยู่นะครับ เป็นเหรียญขนาดกลางนะครับขอบด้านข้างเหรียญนะครับอันนี้ ราคายังไม่สูงมาก ถ้าสภาพใหม่ๆก็จะอยู่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ หลักร้อยต้นๆอันนี้สภาพใช้งานตาม กาลเวลานะครับราคาก็จะไม่สูงมากนัก อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ ราคายังไม่แรงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญปี 1927 นะครับ ให้ดูใกล้ๆกันนะครับว่าลักษณะรูปแบบของเหรียญในแต่ละประเทศก็ จะมีเค้าโครงหรือโครงสร้างของเหรียญที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ ราคายังไม่สูงมากนะครับ ยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับราคายังไม่ถึงหลักร้อยของบ้านเรา เหรียญต่อไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่า สภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2015 นะครับปีคริสตศักราช 2015 ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ อันนี้ด้านหลังของเหรียญนะครับ ยังหาได้ง่ายนะครับตามตลาดทั่วไปก็มีขายนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปอันนี้เป็นเหรียญ ที่ยังมีความคมชัดยังไม่สึกกร่อนมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปี 2007 นะครับปีคริสตศักราช 2007 สำหรับเหรียญนี้ ด้านข้างเหรียญ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับว่าเหรียญสุดท้ายนั้นจะมีมูลค่ากี่ล้านบาทนะครับเหรียญสุดท้ายเรามาดูกันเลยนะครับว่าเหรียญดังกล่าวนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญ นี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1805 นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับราคาที่ มีการซื้อขายหรือประกาศขายกันอยู่ที่ราคา 34,167,418 บาท 62 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ34 ล้านกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปพบที่ไหนก็สามารถ เก็บสะสมหรือเพิ่มมูลค่าไว้ในอนาคตก็ได้นะครับ หรือขายออกก็ได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 34 ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมหรือค้นหาหรือพบเจอเหรียญรูปแบบต่างๆ ที่เรานำเสนอนั้น ก็จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ซึ่ง สามารถ ศึกษา เพื่อเพิ่มมูลค่าของเหรียญยิ่งๆขึ้นไปได้นะครับ ในอนาคตสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน สูงสุดนะครับสำหรับการนำเสนอในทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ